ข้อ 8 ครับ หาก x ต่อ y เท่ากับ 3 ต่อ 2 และคอรนอของ x และ y เท่ากับ 30 แล้ว x กำลัง2บวก y กำลัง2มีค่าเท่าใด a 13 b 52 c 208 และ d 325เรารู้ว่า x ต่อ y เท่ากับ 3 ต่อ 2 ดังนั้น 3 ต่อ 2 เราเขียนในรูปของ 3k ต่อ 2k ก็ได้ถูกไหมครับ ดังนั้นเราสมมุตินับสมมุติเลยว่าสมมุติ x เท่ากับ 3k ครับ และ y เท่ากับ 2k นะครับ เราอยากรู้ค่า x กับ y แต่โจทย์บอกว่าคอรนอของ x และ y เท่ากับ 30 ดังนั้นเราหาคอรนอครับ x กับ y x เป็น 3k y เป็น 2k เห็นไหมครับว่ามี k เป็นตัวร่วม ดังนั้นเราดึงก่อนครับว่าคอรนอของมันมี k เป็นตัวร่วมก็ดึง k ลงมานะครับ k ดึง k ลงมา k หายไปนะครับ นั้น2กับ3มันไม่มีตัวร่วมแล้วดังนั้นเราก็ดึง2กับ3ลงมาคูณกัน ดังนั้นจะได้ว่าคอรนอโจทย์กำหนดว่า 30 ถ้าที่เราคิดเอง 3k กับ 2k มีคอรนอเป็น 6k นั่นเองนะครับนั้นย้าย6ไปหารครับได้ k เท่ากับ 5 เมื่อได้ k เท่ากับ 5 ครับ เราเอาค่า k เท่ากับ 5 ขึ้นมาแทนค่าครับ ได้ x คือ 3k 3k ก็คือ3คูณ5คือ 15 ครับ y คือ 2k 2คูณ5เป็น 10 ได้ x กับ y มาครับ x เป็น 15 y เป็น 10 โจทย์ถาม x กำลัง2บวก y กำลัง2ครับ คือ 15กำลัง2บวก 10กำลัง2 15กำลัง2เป็น 225 ครับ 10กำลัง2เป็น 100 ตอบ 325 ครับ ตัวเลือกข้อ D นะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ ถึงจะหาคอรนอเราก็ทำได้ถูกไหมครับ เพราะ k มันเป็นตัวก็เหมือนมองมันเป็นตัวเลขครับ มันมี k เป็นตัวประกอบทั้งคู่เราก็ดึง k ลงมาครับ เหมือน k เป็นหรมของมันนั่นเองนะครับ เราก็แก้หาค่า k ได้ พอรู้ค่า k ปุ๊บแทนค่าก็รู้ค่า x ค่า y ออกมานะครับ
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ